สนับสนุนโดย YLG Bullion and Futures โทร ศูนย์ สองหกแปดเจ็ด เก้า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 
พูดคุยพร้อมกันนะครับกับทางด้านของคุณวรุษรุ่งคำครับนักวิเคราะห์จากบริษัท YLG Bullion and Future ครับคุณวรุษสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ คุณภัทรดลครับ
ครับผมประเมินยังไงดีครับเมื่อวานคุณเจเน็ตออกมาแต่ว่าทองคำก็ไม่ค่อยตอบรับเท่าไหร่นะครับจริงๆนี้ออกมาเหมือนเดิมเลยหรือไม่ครับ
ใช่ครับ ในส่วนของประธานธนาคารกลางเฟดคนใหม่นะครับ คุณเจเน็ตเยเลนเนี่ยที่มีการแถลงต่อวุฒิสภาหรือสภาสูงนะครับ ก็การแถลงการเนี่ยในส่วนของเนื้อหาจริงๆเนี่ยค่อนข้างเป็นไปในทิศทางเดียวกับที่ตลาดคาดการเอาไว้นะครับ ว่าเธอก็ยังคงส่งสัญญาณที่จะมีการชะลอในส่วนของตัวมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจหรือ คิว อี ตามเดิมนะครับ แต่ว่าอย่างไรแล้วเนี่ยในส่วนของการถ้อยแถลงเนี่ยที่ออกมาเป็นไคลแม็กซ์จริงๆเนี่ยก็คือเธอยังออกมายอมรับนะครับว่าสภาพของเศรษฐกิจในฝั่งสหรัฐเนี่ยณตอนนี้ถูกกระทบจากสภาพอากาศที่ค่อนข้างหนาวเย็นทำให้การจับจ่ายใช้สอยแล้วก็การจ้างงานเนี่ยชะลอตัวลงการที่ออกมาส่งสัญญาณว่าเศรษฐกิจของทางฝากฝั่งสหรัฐเนี่ยมีการอ่อนแอลงนะครับ ก็ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่จะแสดงถึงสัญญาณที่ตลาดมองว่าตัวมาตรการ คิว อี เนี่ยก็ยังคงจะมีการชะลอในมาตรการหรือว่ารูปแบบเดิมต่อไปนะครับ แต่ว่าอย่างไรแล้วเนี่ยตลาดยังจับตาไปอีกว่า
ครับผม
เนื่องจากที่คุณเจเน็ตเยเลนมีการอ้างถึงสภาพอากาศที่ค่อนข้างหนาวเย็นเนี่ยตรงนี้ ยังคงจะต้องจับตาดูอย่างใกล้ชิดว่าหลังจากพ้นสภาวะที่อากาศหนาวเย็นไปแล้ว ถ้าเศรษฐกิจของทางฝากฝั่งสหรัฐมีการขยายตัวขึ้นมาจริงๆเนี่ยการปรับลดมาตรการ คิว อี จะมีการปรับลดมากกว่าที่คาดการเอาไว้หรือเปล่านะครับ ตรงนี้ก็เลยเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่ชะลอในส่วนของการขยับขึ้นของตัวราคาทองคำครับ
ครับผม คิว อี เนี่ยไปไปมาๆช่วงนี้ถือว่าให้น้ำหนักมากน้อยขนาดไหนครับเพราะว่าเมื่อวานพูดคุยกัน Real Demand ครับทางด้านของ วาย แอล จี ก็ประเมินว่าเริ่มกลับมาอีกแล้วไม่ว่าจะเป็นตลาดจีนเอ่ยทางด้าน เอส พี ดี อาร์ ก็ถือครองเพิ่มเติมต่อเนื่องนะครับทีนี้ให้น้ำหนักกับประเด็น คิว อี นี่คาดว่าน่าจะกดดันทองคำได้มากน้อยขนาดไหนครับ
ครับในในส่วนของตัวประเด็นการชะลอมาตรการ คิว อี นะครับคิดว่าตรงนี้ตลาดมีการรับข่าวไปค่อนข้างมากแล้วนะครับแต่ว่าตลาดหวังในเชิงบวกมากกว่าว่าในส่วนของถ้าเศรษฐกิจของทางฝากฝั่งสหรัฐเนี่ยที่เขาคาดกันว่าจะขยายตัวหรือว่าเติบโตมากขึ้นเนี่ยถ้ามันไม่ได้เป็นไปอย่างที่ตลาดคาดการมีความเปราะบางมากขึ้นหรือเกิดมีตัวเลขต่างๆออกมาไม่ค่อยดีเนี่ยการชะลอมาตรการ
ครับผม
คิว อี ที่จะเกิดขึ้นเนี่ยอาจจะไม่ได้มีการชะลอตามที่ตลาดคาดการเอาไว้นะครับตรงนี้น่าจะกลับมาเป็นปัจจัยหนุนในส่วนของตัวราคาทองคำเหมือนกันครับอีกตัวเลขนึงนะครับที่ตลาดยังคงจับตาก็คือการประกาศผลิตภัณฑ์มวลรวมภายในประเทศหรือ
ครับผม ครับผม
จี ดี พี นะครับเป็นไตรมาสสี่ของปี สองพันสิบสาม ก็เป็นประมาณการครั้งที่สองนะครับซึ่งการประมาณการครั้งที่สองเนี่ยดูแล้วแนวโน้มตัวเลขน่าจะออกมา แย่กว่าการประมาณการครั้งแรกนะครับตรงนี้ตลาดก็ยังคาดหวังว่าน่าจะเป็นปัจจัยที่กลับเข้ามาหนุนแล้วก็พยุงตัวราคาทองคำเอาไว้โดยตัวเลขดังกล่าวเนี่ยจะประกาศในคืนในช่วงเวลาของหัวค่ำของคืนนี้นะครับ
ครับผมมองอย่างนี้ครับปัจจัยสั้นๆเนี่ยยังน่าจะเป็นทางบวกอยู่นะครับคุณวรุษเราเห็นสัญญาณการย่อลงมาอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันสามร้อยสามสิบ กลมๆแบบนี้กลยุทธ์ช่วงบ่ายทำไงดีครับ
ครับในในระยะสั้นนะครับก่อนที่ตัว จี ดี พี จะประกาศเนี่ยนักลงทุนสามารถ trading ในกรอบก็กรอบด้านล่างเนี่ยโซนระดับ หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบ กรอบด้านบนในระดับ หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบ เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะครับแต่ว่าอย่างไรแล้วเนี่ยช่วงหัวค่ำเนี่ยอาจจะให้จับตาดูในส่วนของการประกาศตัว จี ดี พี ถ้าออกมาไม่ค่อยดีนะครับก็ตรงนี้น่าจะกลับมาเป็นปัจจัยหนุนดันให้ราคาทองคำมีการขยับขึ้นได้ต่อนะครับแต่ว่าถ้าในส่วนของราคามีการย่อตัวลงมาก่อนนักลงทุนที่สามารถรับความเสี่ยงได้เนี่ยสามารถเข้าไปเสี่ยงซื้อแถวๆโซนระดับ หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบ เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ได้นะครับอาจจะมีการเก็บบางส่วนแต่ถ้าเกิดตัวเลขทางฝั่งฝั่งสหรัฐออกมาสดใสจริงๆเนี่ยเกิดราคาย่อตัวลงมาเนี่ยเรายังประเมินในส่วนของโซนแนวรับสำคัญที่โซนระดับ หนึ่งพันสามร้อยหก เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะครับซึ่งถ้ายังไม่หลุดโซนระดับ หนึ่งสามหกศูนย์ เนี่ยเราก็ยังให้ระยะสั้นและก็ระยะกลางสำหรับตัวทองคำเนี่ยเป็นทิศทางขาขึ้นครับ
ครับผมชัดเจนนะครับมาดู เซ็ต ห้าสิบ ส่งท้ายช่วงนี้กันครับเช้าวันนี้เราเห็นสัญญาณนะครับของ เซ็ต ห้าสิบ Index Future นะครับเมื่อเช้าประเมินยังไงบ้างครับหลังจากที่สามารถปรับตัวบวกขึ้นมาได้เล็กน้อยครับ
ครับในตัว เซ็ต ห้าสิบ Index Future นะครับก็เปิดตลาดในช่วงเช้ามีการย่อตัวลงมาบ้างแล้วก็ปิดตลาดในครึ่งบ่ายเนี่ยกลับไปยืนในแดนบวกได้นะครับก็ถือว่าการแกว่งตัวในดัชนีเนี่ยเอ่อพอย่อลงมาก็ยังมีแรงรับซื้ออยู่นะครับเอ่อส่วนหนึ่งเนี่ยอาจจะเป็นในส่วนของแนวโน้มของสถานการณ์ทางด้านการเมืองนะครับที่อาจจะมีการส่งสัญญาณจากทางกปปส.ว่าอยากจะมีการเจรจามากขึ้นนะครับแล้วก็ทางฝั่งผู้บัญชาการทหารสูงสุดเนี่ยก็ออกมาสนับสนุนให้เกิดการเจรจาต้องดูพัฒนาการตรงนี้นะครับว่าจะเกิดการเจรจาขึ้นไปหรือเปล่าเออถ้าเกิดขึ้นจริงๆเนี่ยคิดว่าในส่วนของตัวดัชนีอาจจะขยับขึ้นได้นะครับแต่ว่าในส่วนของการขยับขึ้นเนี่ยให้จับตาโซนระดับแปดร้อยเก้าสิบเอ็ด
ครับผม ครับผม
จุดนะครับว่าผ่านได้ไหมถ้ายังผ่านไม่ได้เนี่ยโอกาสที่ดัชนีจะมีการแกว่งตัวย่อลงมาที่ระดับแปดร้อยเจ็ดสิบหกจุดก็ยังคงมีอยู่ครับแล้วก็ในส่วนของกลยุทธ์การลงทุนสำหรับ เซ็ต ห้าสิบ Index Future เนี่ยไม่อยากให้ถือสถานะข้ามสัปดาห์นะครับเพราะว่าอย่างสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยจะเห็นค่อนข้างชัดเลยว่าเกิดเหตุรุนแรงขึ้นในช่วงวันหยุดนะครับ
ครับผมได้ครับคุณวรุษวันนี้ขอบคุณมากนะครับ
ครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับคือการประเมินกันนะครับด้านของทองคำจริงๆเมื่อวานเนี่ยนะครับหากดูกันลักษณะของกราฟครับสองวันนี้ราคายังคงทรงๆอยู่ที่ระดับเดิมนะครับแม้ว่าจะมีถ้อยแถลงของคุณเจเน็ตเยเลนซึ่งเมื่อกี้พูดคุยกันนะครับปรากฏว่ายังไม่มีนัยยะอะไรเปลี่ยนแปลงไปมากเท่าไหร่นักนะครับยังคงมีการพูดกันว่าต้องมีการประมาณการเพิ่มเติมเกี่ยวกับอิทธิพลของอากาศหนาวเย็นต่อภาพรวมเศรษฐกิจนะครับและรวมถึงแนวโน้มในการปรับลด คิว อี ต่อไปตามลำดับนะครับตลาดไม่ได้ตอบรับเท่าไหร่นักติดตามตัวเลขวันนี้ครับ จี ดี พี ไตรมาสที่สี่ของสหรัฐหลากหลายคนออกมาประเมินนะครับน่าจะออกมาปรับตัวลดลงไปตามลำดับนะครับจากสภาพอากาศที่หนาวเย็นลองมาดูตัวเลขกันครับโดยกรอบบ่ายวันนี้ครับคุณผู้ชมถ้าดูในกราฟนะครับวันนี้แนวรับให้ไว้ประมาณโซน หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบ นะครับยังคงเป็นแนวรับสำหรับกรอบบ่ายวันนี้แนวต้านครับ หนึ่งพัน พันสามร้อยสี่สิบ เหรียญประมาณนี้นะครับ มี gap อยู่ประมาณสี่ประมาณ ยี่สิบ เหรียญตรงนี้สำหรับแนวรับแนวต้านนะครับ โดยดูกันคืนนี้ครับหาก จี ดี พี ออกมาไม่ดีจริงๆ แล้วหนุนราคาทองคำอาจจะไปต่อได้ลุ้นกันทดสอบ หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบ อาจจะมีการขึ้นไปยืนเหนือได้นะครับ แต่อย่างไรก็ตามหากออกมาดีกว่าที่ตลาดคาดการไว้ กดดันสินทรัพย์ปลอดภัยอย่างตัวราคาทองคำแนวรับที่มองไว้ครับประมาณ หนึ่งพันสามร้อยหก เหรียญโลตรงนี้นะครับ น่าจะยังคงรับอยู่ หากลงไปทดสอบจริงๆ อาจจะรับความเสี่ยงได้เปิด long position นะครับเมื่อลงไปทดสอบกัน นี่คือภาพรวมนะครับของตลาดทองคำที่มาประเมินการผ่านช่วง Gold Outlook ครับเส้นเด็กครับสัปดาห์ที่แล้วพูดคุยกับนักวิเคราะห์คนนี้นะครับบอกว่าไม่ต้องห่วงกับการที่หลุด หนึ่งพันสามร้อย ปิ่มๆ วันนี้กลับมายืนได้ หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบ ทำอย่างไรกันดีมาตรวจสอบกันครับ